อ๋อ เดียวถอดแมสกันลูก
นั่นนะ
ยิ้มด้วยค่ะยิ้ม
นะ นะ โอเค หนึ่งสองสาม
นี่ได้ป่ะ
ได้จ้ะได้จ้ะถือได้ถือได้จ้ะ อ้าวประนมมือประนมมือ
ยิ้มด้วยนะคะ มองกล้องนะคะ
หายใจด้วยนะคะ หายใจด้วยหายใจด้วย
เราทั้งหลายชายหญิงสนุก
โอ้บาจา
วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอย
ดูปลา
เข้าช่องสามมีเพื่อนช่องสาม
ฮะ
นี่ไง อาจารย์ให้สวยๆ
มีคนหนึ่งปากเบี้ยว ถ่าย เอ้ยไม่สวยเลย เอาคนไม่มีกระทงประนมมือดิ ประนมมือ ประนมมือ เข้ามา เข้ามาเข้ามา ยืนยืนยืนโอเคโอเค
มาแล้วค่ะแม่
มองกล้องกล้องไปแล้วจ้ะ
บอกมาแล้ว
เออ
You can film
คนประนมมือไว้เราจะถวายพุทธบูชา ถวายพุทธบูชาลอยพระบาทนะ ใครมีกระทงจุดจับกระทงไว้จับกระทง จับกระทง เราจะเอาจุดทั้งสี่ทิศเลยเราจะบูชาลอยพระบาท เข้ามาเข้ามา ยืนอยู่เนี่ยยืนอย่างนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนเลยมาเลย นั่นแหละนั่นแหละ ยืนประนมมือไว้นะโยมนะเอาทางนั้นยังสี่มุมนั้นยังไม่จุดมุมนั้นยังไม่จุดนั่นเห็นไหม กระทงยังไม่จุดก็ได้หรือจุดก็ได้ก็ไม่เป็นไร เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ปฏิเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุริเนข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย รอยพระบาท เป็นพุทธบูชา เพื่อน้อมรำลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธ์ ปรินิพพานไปแล้ว ที่ประดิษฐาน ที่ฝั่งหาดทราย ริมแม่น้ำ นัมมทานที ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประดิษฐาน รอยพระบาทณสถานที่นี้ เพื่อเป็นการบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเป็นปัจจัย แห่งการบรรลุ มรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด บัดนี้เราจะลากรอยพระบาทไปทางโน้นนะเราสวดพุทธคุณนะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมมังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคัล เอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโยทั กขิเนย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญ เขตังโลกัสสติ สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ อ้าวบัดนี้เราได้ถวายรอยพระบาทแล้วบัดนี้เราก็ เมื่อถวายรอยพระบาทเสร็จแล้วรอกระทง หน่อยโยมตรงนี้ โยมขยับถอยหลังมาหน่อยมันจะได้แถว ไปขยับไปขยับไปมันจะได้เข้ากล้อง ทองนอกเบ้าไม่ใครต้องการหรอก <laughs> คุกเข่าก็ได้ใครจะเดี๋ยวนะ พร้อมหรือยัง ข้างหลังจุดธูปเทียนนะจุดธูปเทียน ตอนนี้เราจะทำพิธีกรรมการบูชาถวายเป็นพุทธบูชา โยมจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้นะ ข้างหลังยืนก็ได้โยมนั่งก็ได้นั่งก็ดีนะแล้วถ้ามันจะเปียกก้นระวังให้ดีนะ พร้อมกันแล้วนะเรายกกระทงขึ้นนะยกกระทงขึ้นถวายเป็นพุทธบูชาข้างหน้าเป็นรอยพระบาทคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับอยู่เบื้องหน้าพวกเราเราน้อมทำให้เกิดพุทธานุสติเหมือนเรามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดนี้เราได้มาทำพิธีกรรมการบูชา การบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าจะบูชาในสมัยพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ก็ดีหรือจะบูชาในสมัยที่พระองค์นิพพานแล้วก็ดีการบูชาถ้าเรามีเจตนาตั้งใจเสมอกันมีผลเสมอกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ทีปานี้ ปาทวรัญชัง มุนิโน นัมมทายะ ตีเล สัมมาสัมพุทธัสสะ นิยาเทมะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กระทงบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ ได้ประทับรอยพระบาท ที่ฝั่งแม่น้ำ นัมมทานา ธุสาธุอนุโมทามิเรายกยืนขึ้นจะได้สวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยอิติปิโส ภะคะวา อะระ สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัม โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทธ ภะคะวาทามิพันเต เจติยัง สัพพัง สัพพทฐาเน สุปฏิทิตัง สาลีลิกธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สักการังสัทธา สาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุสาธุสาธุ ปรารถนาความพ้นทุกข์ปรารถนาสิ่งใด เป็นสารวัตรใหญ่ก็เอาเลย ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ดารานางนพมาศมารับรางวัล นั้นใด เป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบเองแล้วสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมอันพระ มีพระภาคเจ้าพระองค์ ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสมสมัยได้เวลาก็บรรให้พรโยมหน่อยนะ ท้ายที่สุดแห่งการปฏิบัติธรรมอันนี้อาตมาภาพจึงขออำนวยอวยพรอ้างอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมเกิดสติเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในหลักสัจธรรมคำสอนเป็นแนวทางที่จะนำตนพ้นจากกองทุกข์ถึงสุขอันบวรกล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ